ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะกับการ unbox ส่วนการเปิดกล่องรีวิวไพ่กันค่ะ วันนี้เนี่ยชุดนี้นะคะ ในที่สุดก็รับเขากลับมาบ้านแล้วนะคะ ก็ชุดนี้เนี่ยหลังจากที่ พิจารณาอยู่นานมากนะคะ ชุดนี้เนี่ยเป็น Fairy Tale เนาะ ก็เป็นเรื่องเล่าของเทพนิยาย <laughs> หรือว่านิทานปรัมปราอีกแล้วนะคะ ซึ่งชุดนี้เนี่ยที่ชอบคือชอบเพราะว่าผลงานของคุณลิซ่าฮัน ซึ่งชุดนี้นะ ถ้าใครตามผลงานของคุณลิซ่าเนี่ยจะเห็นว่าเขามีการเรียกว่าไพ่ชุดนี้เป็นเป็นแรไประยะหนึ่งเลยนะคะ ไม่มีการผลิตแล้วก็ตามหายากมาก เราเราเห็นไปขายอยู่ในในบนเว็บไซต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ราคาสูงมากๆเลยนะคะ อยากได้แต่ว่าก็ไม่กล้าจริงๆ เพราะว่าราคาสูงจริงจังมาก <laughs> สูงจริงจังมากนะคะ แต่ว่าทีนี้พอผ่านไปสักระยะเวลาหนึ่งนะคะ ไพ่ก็กลับมาแล้วค่ะ แต่ว่ารูปโฉมใหม่นะคะเอ่อมันจะแตกต่างจากของเดิมที่เขาเคยทำไว้นะคะ แต่ว่าข้างในอ่ะเข้าใจว่าเหมือนกันนะ นี่ชุดนี้นะคะ Fairy Tale Tarot นะ by Lisa Hunt นั่นเองนะคะ เอ่องานวาดภาพเนี่ยเราเราจำชื่อชุดไม่ได้แต่ว่าน่าจะเป็น เอ่ออะไรนะที่เป็นออกแนวเชิงทุ่งทุ่งหญ้าอะไรอย่างเงี้ยเออแนวแนวเนี้ยตัวการ์ตูนตัวการวาดภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเป็นเป็นโทนนั้นนะคะเอ่อ pastoral หรือเปล่านะ pastoral tarot น่าจะประมาณนี้นะเราเราถ้าจำผิดขออภัยด้วยนะคะ แต่ว่าเป็นอะไรที่คล้ายๆกันเขาก็เราก็ตามงานของเขามานะคะ <laughs> แล้วก็มาได้ชุดนี้อีกนะคะ อ้าวหายไปไหนคัตเตอร์ เดี๋ยวเรามาลองดูกันค่ะ อันนี้นะคะ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ อืม Once upon a time <laughs> ชอบคำนี้จังเลยติดคำนี้มากเลย Once upon a time นะคะ เหมือนกำลังจะเล่าเรื่องอะไรให้ใครฟังกันอยู่นะคะ ซึ่งชุดนี้เนี่ยได้รับการกล่าวขวัญถึงว่าเป็นชุดที่นอกเหนือจากการเล่าเรื่องแล้วนะคะภาพวาดที่มีลักษณะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวแล้วเนาะ แล้วก็มีความเล่าเล่าเรื่องและ แล้วก็จะมีความที่พอนอกจากเขาเล่าเรื่องอะค่ะ เขาก็จะมีการตีความหมายให้ด้วยนะว่า เออ อันนี้น่ะ ถ้าเป็นแบบนี้นะ จะมีความหมายยังไงยังไง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรดีล่ะ อนุมานได้ไหม อย่างนั้นไหม หรือว่าคำแนะนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จากการที่ที่ไพ่แต่ละใบนะคะ มันเป็นทาโร่ก็จริง ก็มีความอิงกับกับ Rider Waite แหละเนาะ คิดว่า คิดว่า คิดว่าเฉยๆนะ ยังไม่ได้เปิดนะคะ แต่ว่าถามว่า มันจะมีความที่ เอ่อให้ความหมายเชิงลึก อ่ะที่เขารีวิวกันนะนะคะ ก็จะเป็นอะไรที่มีการให้ความหมายเชิงลึกและลึกซึ้งได้อย่างมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยก็ ตามมาดูกันได้นะว่า เป็นยังไง แต่ว่า ในส่วนของการ unbox เนี่ยเราคงยังไม่ได้ อ่านไพ่หรือว่าเล่าเรื่องอะไรให้เพื่อนๆฟังนะคะสักเท่าไหร่ แต่ว่าก็คือแค่ มาชมความงามของหน้าไพ่เขากันนะ เพราะชุดนี้เนี่ยเราเข้าใจว่าหลายๆคนน่าจะมีแล้วล่ะ เราซื้อ ต้องบอกว่าตอนนี้เราไม่ค่อยได้อัปเดตตามเพื่อนๆแล้วเนาะ เพื่อนๆอาจจะมีกันแล้วก็ได้ชุดนี้ แต่เอาจริงเราเห็นชุดนี้เขาแอบ แอบเก็บอยู่ในสต็อกเยอะเหมือนกัน ไม่รู้ว่าคนอาจจะไม่ชอบหรือเปล่าเนาะ อันนี้นะคะสำหรับชุดนี้ ราคาสูงอยู่ นะ ต้องบอกก่อนว่าราคาเขาค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่า เราก็แอบเล็งช่วงที่เขาลด <laughs> ลดนะคะ มีโปรโมชั่นอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เราต้องฉลาด ซื้อฉลาดใช้ใช่ไหม โอเค มาดูกัน Fairy Tale Tarot ชุดนี้นะคะ ก็จะมีความไหนดูสิ เห็นไหมเห็นชัดไหม โอเค เอ๊ะเราตั้งกล้องมุมใหม่เนาะถูกปะ เพื่อนๆก็จะแบบมีความเห็นแบบ เอ๊ะทำไมแบบ มันเป็นมุมสูงใช่ไหม เออหรือจริงๆเราก็ตั้งมุมสูงอย่างนี้อยู่แล้วก็เป็น top view อยู่แล้วนะคะ อันนี้ค่ะเอ่อ Lisa Hunt นะ ด้านหลังมีนี่เจ้าเหมียวบูทแคท <laughs> ชื่ออะไรนะ อันเนี้ยอยู่ใน Shrek หรือเปล่านะคะ When we hear the word once upon a time we are magic magically transported um, to a far far away uh, far away um <laughs> far away land หึ อุ๊ย หรือมันเป็นเรื่องของ Shrek หรอ อ่ะไม่เป็นไร เอาเป็นว่าเขาก็จะเอาในส่วนของตัวดินแดนอันไกลโพ้นอะไรไง แล้วก็แฟนตาซีเนาะ โลกแฟนตาซีอะไรเงี้ยนะคะ Presenting mystical tales from around the world อ่าโอเค ไม่ได้มีเรื่องเดียวนะคะ มีทั่วโลกเลยนะคะ Fairy Tale Tarot เนี่ย invite you ให้ to embrace uh, the universal wisdom แน่นอนนะคะ ในเรื่องราวที่เล่าเล่าเรื่องกันมาเนี่ย เราว่ามันจะได้ในเรื่องของข้อคิดได้เรื่องของภูมิปัญญาใดๆ ที่อยู่ในเรื่องราวเหล่านั้น อย่างเช่นที่เคยบอกไปก็คือถ้าเมื่อไหร่พูดถึงในเรื่องของ myth ตำนาน หรือว่าเทพ นิทานปรัมปรานิทานพื้นบ้านหรืออะไรเงี้ย คือเรามีความรู้สึกว่ามันแฝงในเรื่องของ คติชน หรือว่าเอ่อแหมเด็กสมัยนี้จะรู้จักคำนี้ไหมนะคะ คติชนหรือว่าในส่วนของตัวเอ่อเรียกว่าความรู้ภูมิปัญญาของของคนในพื้นที่เหล่านั้นนะคะ เข้าไว้ในเรื่องราวเรื่องเล่าต่างๆนั่นเองนะคะ นี่เปิดออกมาแบบนี้นะคะ ก็เป็นแบบการเปิดแบบไม่ต้องหวือหวาใดๆนะ เปิดยกขึ้นมาได้เลยนะคะ แล้วก็ กล่องมีความแข็งแรงอย่างดีนะคะ จี๊บ อ้าวมองไม่เห็น อุ้ยมุมนี้มันมองไม่ค่อยเห็นเนาะไหนดูขอนิดนึงได้ปะโอ๊ยขออภัยขออภัย เล่นซะแบบ <laughs> ซูม อ่ะ อันนี้ค่ะ อู้ สีสวย มีความแปลก เพราะว่าคือโดยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเห็นสีโทนนี้นะ นี่จะออกเป็นโทนม่วงๆ ฟ้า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 ม่วงๆ นี่นะคะ น้ำเงินน้ำเงิน บอกไม่ถูก <laughs> อ่า แล้วก็สารบัญ major minor อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ card reflection โอ้ motif อ่า โอเค เป็นการที่เอ่อพูดถึง spread ไพ่ใช่ไหม แล้วก็พูดถึง เอ่อ โอเค เขามี card reflection ด้วย ขอดู card reflection ก่อนนะครับ นี่จะ see card reflection คืออะไร Every single card in this deck has its own unique story to tell. The cards are conducive to narrative delivery and can help activate the imagination in manner. โอเคล่ะ เรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เพื่อนๆอาจจะแบบได้ พอได้ใช้ชุดนี้เนี่ยจะมีความรู้สึกว่าเออในแต่ละเรื่องราวมันจะมีความ unique มีเรื่อง เอ่อมี story ของมันในการที่เขาจะบอกบ่งบอก เรามองถึงเรื่องของการที่ที่เมื่อกี้เราพูดถึงว่าชุดนี้มันมีความแบบมันจะถูกสะท้อนออกมาได้ว่าเฮ้ยไอเรื่องราวเหล่านี้นะตำนานนี้นะมันมันสื่ออะไรแล้วมันก็เอ่อให้ข้อคิดอะไรยังไงมองในมุมไหนได้บ้างอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะมันจะอารมณ์ประมาณนั้นนะนะเอ่อ telling a story นะคะอันนี้เป็นเป็น the one card reflection เออว้าว <laughs> ขออภัยเขาหมายถึงว่า <laughs> อันเนี้ยคือเขาอะจะยกตัวอย่างให้เราดูว่าเวลาการอ่านไพ่แบบแต่ละอันน่ะมันจะเป็นยังไงบ้าง อย่างอันแบบแรกเนาะก็คือ one card reflection นะคะ เขาหยิบไพ่หนึ่งใบเลยแล้วเขาก็บอกเลยว่า โอเค สมมุติว่าไพ่ได้ justice นะ pretend อะไรวะ <laughs> ขออภัย pretend you're uh, the good girl โอ้ยมันมี good girl รู้สึกว่าเราต้องผลักให้กล้องมันไปอย่างนี้ป่ะ เอ๊ะมันต้องอย่างนี้ อ่ะ โอเค จะได้ไม่ล้นหลุดกล้องไปนะ ฟาลาดา The horse head mounted ว้าว มีความแปลกอยู่ในนั้นนะ ในเรื่องราวต่างๆนั้นเนี่ย You find yourself taking a deep breath and exhaling, letting go of anxiety that had accumulated prayer เอ่อโอเค เหมือนกับว่า คือจริงๆ พออ่านเรื่องเรื่องราวแล้วนะแล้วมันก็จะมีการ reflect ออกมาได้ว่า เฮ้ย ไอ้ไพ่ใบนี้นะ หมายถึงอย่างนี้นะ ตีความได้ยังไง เออ เรามองว่ามันเป็นเรื่องของการตีความอะไรเงี้ย แล้วก็จริงๆ อย่างที่บอกคือสามารถที่จะ เออเราเองก็ เออทุกคนเองอะเนาะ เวลาอ่านไพ่ก็อาจจะมีความที่พอดูจากหน้าภาพเขาก็อาจจะ reflect ออกมาได้ว่า เอ้ย มีความรู้สึกยังไง หรือมีมันเหมือนปิ๊งแวบไหม เออ อารมณ์นั้นที่ว่า เฮ้ยพอคือต้องบอกว่าอย่างนักอ่านไพ่แต่ละคนก็จะอ่านแล้วมัน reflect ไม่เหมือนกันนะ เราว่านะ บางคนอาจจะอ่านแล้วเฮ้ยเป็นแบบนี้ แต่บางคนอาจจะอ่านแล้วจับประเด็นได้มากกว่านั้น อาจจะมีความลึกได้มากกว่าอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะขึ้นกับชั่วโมงบิน แล้วก็เอ่อข้อมูลที่แต่ละคนมีหรือเปล่าไม่รู้เนาะ เออหรือว่าความรู้หรือว่าเอ่อ ประสบการณ์อะประสบการณ์ที่แต่ละคนได้พบเจอมาอะไรเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะทำให้การ reflect ไพ่อะมันอาจจะแตกต่างกันออกไปนั่นเองเนาะ โอเค ในส่วนของอันนี้เนาะ ก็จะเป็นตัวคู่มือนะคะ เล่มกระทัดรัดแบบนี้ แล้วก็มีในส่วนของตัวสารบัญเนาะ แล้วก็ชุดแรกส่วนแรกก็จะเป็นตัว major แหละ ใครที่ซื้อไพ่บ่อยๆ ก็จะคุ้นอยู่แล้วนะคะ อันนี้นะ ทีนี้มาดูโครงสร้างของคู่มือเขานิดนึงแล้วกันนะคะ ส่วนแรกก็คือชื่อของตัวการ์ดตัวไพ่เนาะ แล้วก็อืมเขาเทียบให้ฟังค่ะ <laughs> ให้อ่านไม่ใช่ให้ฟัง เขาเทียบให้นะคะว่า ไพ่ทาโร่ดั้งเดิมเลยค่ะ Rider Waite เนี่ยก็คือเทียบได้กับประมาณว่า The Fool นะ Innocence นะคะ ในชุดนี้เขาใช้คำว่า Innocence แต่ว่าจริงๆก็คือเออไม่ใช่จริงๆ ก็คือถ้าเทียบกับไพ่ traditional หรือว่าดั้งเดิมของทาโร่เนี่ยก็คือจะเป็นไพ่ The Fool นั่นเองนะคะ แล้วก็ story เรื่องราวที่เอามาวาดลงบนหน้าไพ่นะคะนี่ The Fool เนาะเป็นหนูน้อยหมวกแดงหรือเปล่านี่ Little Red Riding Hood นะคะ culture เป็นวัฒนธรรมของชาวอ๋อเหรอ มันเป็นเรื่องของฝรั่งเศสเหรอ นะคะ อันนี้นะคะ หนูน้อยหมวกแดงใช่ไหม keyword inexperience อ่า ก็จะมี keyword ให้ด้วยนะคะ ว่าไพ่ใบนี้เนี่ยสื่อความถึงอะไร key หลักๆของไพ่ใบนี้คืออะไรนะคะ เขาก็จะใส่ไว้ให้ตรงนี้นะ innocence inexperience ไม่มีประสบการณ์ ไร้เดียงสา spontaneous คืออะไร อ่า นี่ไปหาคำตอบเอา นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว symbol นะคะ แล้วก็ความหมายเขาก็จะใส่ไว้ให้ตรงนี้ นี่เขาก็จะเล่าเรื่องเลย Little Red Riding Hood เนี่ย represent ถึงความ unrealized self นะคะ ไม่รู้มีใครเคย ไม่เคยฟังเรื่องนี้หนูน้อยหมวกแดง <laughs> ถามแปลกๆ ไม่เอ่อไม่รู้ว่ามีใครที่ยังไม่เคยฟังเรื่องราวเหล่านี้ไหมนะคะ หนูน้อยหมวกแดงนะคะ ก็แสดงถึงความเด็กน้อยเนาะไม่รู้เดียงสาไม่รู้ว่าแบบนี่หมาป่านี่ตัวร้ายนะคะ อย่าไปหลงเชื่ออะไรอย่างเงี้ย เขาก็ใช้ชีวิตแบบมีความสุขเอาแต่จริงๆนางก็เริงเริงเริงร่า เดินทางไปมีป่ามีความสุขเด็ดดอกไม้นู่นนี่โน่นนะคะ แต่ไม่รู้เลยว่าอันตรายกำลังมาถึงตัวแล้ว อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยเขาก็เทียบชุดนี้เขาก็เลยไปเทียบกับ The Fool นั่นเองนะคะ อ่าไหนดูซิ When we first travel down the path of life um the path of life uh, we tend to be naive and naive นะ naive um, and perhaps unaware of the dark forces that may lurk in the shadow เนี่ยค่ะ เขาก็จะอธิบายขยายความให้เราด้วยเนาะ นอกจาก นอกจากเล่าเรื่องว่า อ่ะ โอเค เป็นเรื่องอะไรนะคะ แล้วก็มีความหมายตีความได้ยังไงนะคะ เราก็จะได้ความสนุกสนานมากขึ้นด้วยนะ แล้วก็รู้อะไรเยอะมากขึ้น ก็จะเป็นไอเดียให้เราในการอ่านไพ่ได้มากขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นส่วนของ minor นะ ตัว minor เนี่ยจริงๆต้องบอกว่า อืม คล้ายๆกันเลย โอเค คล้ายกันเลยนะคะ อย่างเงี้ย The Moss Green Princess นะ เจ้าหญิงมอสเขียว แหม แปลซะน่าเกลียดนะ โอเค อันนี้จะเป็น culture ของ African นะคะ African แล้วก็ keyword deception illusions แล้วก็ anxiety anxieties นะคะ นี่เห็นไหม อ่า โอเค องค์ประกอบเหมือนกันนะคะ ทั้ง major เอ้ย major major กับ minor เนี่ย นี่ไง คิดไว้แล้วว่าจะต้องพูดผิดแน่ๆเลยนะคะ โอเค นี่ spread ของไพ่เขาก็จะมีแบบแนะนำมาให้แบบนี้นะ แล้วก็ในส่วนของตัวคุณลิซ่านะคะ นี่นี่นี่เขาหน้าตาแบบนี้นะคะ เราก็เพิ่งเห็นนี่นะคะลิซ่าฮันต์นะคะ ก็ Love Fairy Tales คือ อ๋อ เราอะได้อ่านรีวิวเนาะ เขาบอกว่าคุณชุดเนี้ย คุณชุดเนี้ย เขามีความที่ เอ่อ มีความลึกในเชิงการอธิบายใดๆ พวกเนี้ย เป็นเหมือนกับ reflect ออกมาได้อะไรเงี้ย ให้มันแบบลึกซึ้งขึ้น เพราะว่าคุณลิซ่าเองอ่ะ เขาเป็นเหมือนกับนักจิตวิทยาหรืออะไรอย่างนั้นหรือเปล่า เราไม่แน่ใจนะ เนี่ย เขาจะมีความเป็นแบบ อืม คือเขาวาดเองด้วยนะ ใช่ไหม creator illustrator เอ๊ะ วาดหรือว่าใช้คอมเมอืม อันนี้ค่ะ เป็นศิลปินเองด้วยเนาะเป็นคนเป็นคนดีไซน์ออกแบบนู่นนี่เองนะ แล้วก็ เอ๊ะแต่เราเหมือนว่าเขาเป็น ตึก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  She spent many years studying stories from around the world โอเค อันนี้เขาไม่ได้บอกเนาะ ก็บอกแค่ว่าเป็นแบบเออนักวาดนักออกแบบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม เป็น creator แล้วก็นี่ไง หลายๆ deck มากๆเลยที่เขาออกมา เอ๊เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องอะไรนะเฮ้ย Ghost and Spirits เราไม่ได้มี นี่ไง Pastoral Tarot นะคะ ที่เขาเป็นคนวาดไว้นะ ซึ่งชุดนั้นเป็นอะไรที่เราถูกใจมากๆเลย เขาดูเป็นธรรมชาติมาก แล้วก็ภาพอ่านง่ายนะคะ ถ้าใครสนใจก็มีทำคลิปไว้ให้เนาะ ก็ลองไปตามดู Pastoral เหมือนแบบเป็น เป็น เป็นไพ่แบบ ทุ่งนา ทุ่งนาเลี้ยงสัตว์อะไรประมาณนี้เออ น่ารักดีนะคะ โอเคค่ะ อ่ะ เกริ่นไปซะนานกับคู่มือนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว ไพ่กันบ้าง เดี๋ยวซี่ เอ โอ้ ฟลิปฟลิปฟลิป ว้าว ด้านหลังเป็นกุญแจนะคะ กุญแจสู่ประตู <laughs> สู่ สู่เทพนิยาย โลกแห่งเทพนิยาย <laughs> อะไรอย่างนี้ เอาจริงเราชอบนะ เรื่องอะไรที่เป็นแบบเทพนิยาย เรารู้สึกมันดู มันดูช่างฝันเพ้อฝันดีนะคะ ก็ อ่ะ เหมือนเลย โอเค ใครมี Pastoral แล้วนะคะ ชุดนี้คล้ายกันเลยนะคะ ก็คือตัวการ์ดตัวไพ่อะเหมือนกันเลย เอ่อ มันมีความมันเงานะคะ แล้วก็ลื่น เวลาที่สับไพ่ก็อาจจะมีความลื่นลื่นอย่างเงี้ยนะ แต่ว่ากรีดไพ่ โอ้ เยี่ยม อันนี้กรีดไพ่ได้ดีเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวความหนาของไพ่เนี่ย เรามีความรู้สึกว่ามันหนา แต่ว่ามันมีความยืดหยุ่นได้ดีนะคะ แล้วก็ เราคิดว่าสับไพ่ได้ดีเหมือนกัน เดี๋ยวค่อยมาลองสับไพ่ดูเนาะ แต่ว่าด้านหลังก็จะเป็นรูปนี้นะคะ เป็นกุญแจใช่ไหม อุ๊ย กุญแจแต่มีสอง ปลายสองอะไร หรือเขาซ้อนกันอยู่หรือเปล่า เนี่ย แต่มันมีไขได้สองทางนะคะ แหมหรือว่ามองได้สองทิศทางเลยนะคะ ทั้งบวกและลบนี้ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูกันค่ะ สำหรับใบแรกเลยนะคะ กลุ่มแรกคือ Major ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูนะว่าจะมีความ สวยงามขนาดไหน นี่ อ่ะ มองเห็นไหม อ่า นี่อย่างนี้ โอเค Innocence ค่ะ ด้านล่างจะเป็นชื่อไพ่เนาะ ด้านบนเป็นหมายเลขค่ะ ไว้ ทำไมน้องหน้าตาแบบนี้อ่ะ Magician นะคะ นี่มีแบบมังกรหรือเปล่าไม่รู้อยู่รอบข้างเลยนะคะ อันนี้จีนหรือเปล่า มีมังกรด้วย Sorcerer Sorceress Sorceress นักเวทผู้หญิงอะไรอย่างงี้ Fairy Godmother นะคะ หรือว่า Empress ใช่ไหมใบที่สาม Wise Old Man Mentor Mentor นะคะ อันนี้เป็นแบบ พี่เลี้ยงประกบดูแลอะไรอย่างเงี้ยเอ่อ Lovers ค่ะเรื่องนี้ของใครอ่ะไม่รู้อลาดินไม่เอ้ยใช่ไหม อันนี้ Chariot นะคะอลาดินไหมนะ เดาไปเรื่อยอุ้ยมียักษ์ มีแจ็คหรือเปล่า แจ็คผู้ฆ่ายักษ์ Courage อันนี้อย่าเพิ่งเชื่อนะ เราแค่เดาเอาจากหน้าภาพ Hermit ค่ะแล้วเริงร่าเนี่ยดู เขาเต้นรำกับใคร เขาเต้นรำกับเจ้าหญิงหรือเปล่า หรือว่าแม่สื่อ เสีย The Wheel อุ้ยสวยสวย อันนี้สวยหน้าตาสวยนะเดี๋ยวสิน้องหน้าตาสวยใช่ เด็กเลี้ยงห่าน ไม่ใช่เด็กเลี้ยงแกะ สิบเอ็ดนะคะ Justice สิบสอง Entrapment อู้นี่ราพันเซลชัวร์ อืม Transformation อู้อันนี้เป็น Beauty and the Beast การเปลี่ยนผ่าน คุณจะต้องยอมทนทุกข์ก่อน แล้วคุณจะได้แบบเปลี่ยนผ่านไปสู่สิ่งที่มันดีกว่า Temperance Temptation Deception What อันนี้ The Star ค่ะ The Moon The Sun นะคะ Redemption และ Happy Ever After นะคะ อยู่ด้วยกันตลอดช่วงนิรันดร์มีความสุข ช่วงกัลปาวสานอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ อ่ะโอเค ถัดมาจะเป็นชุดถ้วยค่ะ ไพ่ถ้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าไพ่ถ้วย อ่ะ ตอนที่ซื้อมาก็ไม่ได้เช็คด้วยนะคะอืม Queen of Cups King of Cups นะคะ แล้วก็ Princess Prince โอ้ ว้าว Ace of Cups วิน่ากลัวเหอะ สามสี่อุ้ยโหดมากภาพ อ่า แต่มันดึงอารมณ์ได้ดีเหมือนกันนะ เอ๊ะ อ่า โอเค นี่นะคะ ชุดแรกผ่านไป ไพ่ถ้วยเนาะ หมวดถ้วยนะคะ ก็เป็น เอ่อ เขาก็จะมีธีมก็คือน้ำถูกป่ะ เนี่ย เป็นอะไรที่อยู่กับน้ำหมดเลย อันนี้ไม่ อืม อันนี้มีความแบบว่าแบ่งปันรักกันอะไรอย่างเงี้ย ให้มิตรภาพที่ดีๆ Queen of Swords ค่ะ เป็นรูปอะไรก็ไม่รู้เลย King of Swords Princess Prince นะคะ แล้วก็หมวด Ace of Cups หนึ่ง เอ้ย Ace of Cups มาจากไหน Ace of Swords หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค นี่เป็นไพ่ไม้นะคะ เขาขอร้องน้องเหมียวอ่ะ แต่งงานกับผมเถอะเหมียว อารมณ์นี้ แต่งงานกับผมเถอะเหมียว โอ้ยน้องสัตว์สัตว์เต็มไปหมดเลย น่ารักเชียว หก เจ็ด แปด เราจะไปอย่างไวๆมากๆเลย <laughs> นี่ค่ะเป็นไพ่เหรียญแล้วนะคะ อู้ผู้หญิงคนนี้ดูมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์แบบดูสมบูรณ์ เออ ดูแบบ prosperity เยอะ abundance อะไรอย่างเงี้ย เออ เอาจริงเนี่ยอย่างเงี้ยดูดิ เนี่ยไพ่มันจะลื่นๆนะคะ อุ๊ย ทำไมแอบรู้สึกว่า King of Cup นะ กับ Queen of Cup อะ เรารู้สึกว่าภาพจากชุดเนี้ย คือ Queen of Cup ดูรวยกว่า ดูดี ดูแบบ ดูแบบ อืม ดูสมบูรณ์ ดู เออ ดูโอเค Princess Prince อุ๊ย น้องหมู อันนี้บ้านหมูสามตัวหรือเปล่า Three of Pentacles นะคะ หมูมองการไกล สร้างบ้านด้วยอิฐอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ ใครอยากฟังเรื่องนิทาน เดี๋ยวจะไปพยายามไปหาเวลา แล้วก็แปลมาให้นะคะ แล้วก็มาอ่าน มาอ่านให้กันฟัง มาเล่าให้ฟังกันละกันเนาะ แต่ขอเวลา <laughs> ขอเวลาอีกแล้ว ขอเวลาตลอดเลยนะคะ ก็ นิดนึง อ่ะ โอเคค่ะ อันนี้ก็อย่างที่คาดไว้ว่าสับไพ่ได้ดีเหมือนกันนะ แล้วก็ในส่วนการกรีดไพ่ก็โอเคเลย โอ้ย ได้ไพ่ใบนี้นะคะ เป็นสี่ถ้วยค่ะ สี่ถ้วย เออ เนี่ย เขาให้โอกาสมาแล้ว เธอก็ไม่ยอมรับ นั่น เหมือนโดนว่าเนาะ โอเค นี่ค่ะ กรีดไพ่ได้ดีมากๆเลยนะคะ ทีนี้เรามาถามไพ่กันสักนิดนึงดีกว่าว่า มีคำแนะนำอะไรให้กับเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปกันบ้างนะคะ มันเป็นคำถามเบสิกมากเลย แต่เราถามทุกวันเนี่ย เอาจริงๆแล้วนะคะ อ่ะ มีอะไรที่อยากทำให้ ที่อยากให้ทำให้เพื่อนที่เข้ามาชมเนาะ ทำนะคะ ปฏิบัติเนาะ เพื่อที่จะทำให้ชีวิตเพื่อนๆดีขึ้นนั่นเองนะคะ ไหนดูสิ ว้าว ทำงานจ้ะ ไม่ใช่ ลงมือ action ได้แล้วนะคะ ไหนดูสิ มีอะไรที่อยากจะให้เราทำเพื่อชีวิตดีขึ้นนะคะ สิบเหรียญค่ะ มาแล้วค่ะ สร้างความมั่นคงให้กับตัวเองซะนะจ๊ะ นานไง เอาจริงๆ นี่ มีแต่ไพ่ของความมั่นคง ไพ่ของ passion ไพ่ของ การลงมือทำนะคะ แล้วทุกอย่างมันจะเข้ามานะคะ ถ้าเราทำแบบนี้แล้วสิ่งที่เราจะได้รับมันคืออะไรนะ โอ้ นี่ไง เป็นเหรียญขึ้นมาแล้วนะคะ ทำให้ถ้าเพื่อนๆ ลงมือนะคะ action ทำตามสิ่งที่หัวใจตัวเองเรียกร้อง ทำตามหน้าที่ <laughs> จริงๆบอกว่าหน้าที่ที่ตัวเองรักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ แต่เอาจริงๆมันยังไม่ได้ขึ้นขนาดนั้นแต่เหมือนว่าอะไรที่เราทำแล้วเรามี passion ทำแล้วเรามีความแบบเออมีไฟในการที่จะทำที่จะลงมือลุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลงมือเลยลุยเลยนะคะ เพราะว่าเออสิ่งที่รออยู่เนี่ยค่ะ มันคือมีโอกาสที่ดีๆเข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวมันจะได้รับสิ่งที่ดีขึ้นมานี่นะ สร้างหนึ่งเหรียญขึ้นมา สร้างเหรียญขึ้นมาเลยนะคะนี่ จะมีความโชคดีมาเกิดขึ้นกับเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปกันนะจ๊ะ โอเค คลิปนี้นะคะก็ไว้ประมาณนี้นะ ถ้าใครชอบในส่วนของตัว Fairy Tale Tarot นะคะ ชุดนี้นะ ก็ลองไปตามกันดูได้นะ อันนี้เรา รับมาจากทาง ร้านหนังสือ <laughs> เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ ก็ตามไปดูตามไปกดกันได้นะจ๊ะ สำหรับอันนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ